สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ผมกับบ่าวแพนอีกเช่นเคยพี่น้อง มาพ้อกันในสวนหาดพี่น้อง มื้อนี้สามอ้ายน้องสิพากันลงมาเก็บหมากถั่วดินพี่น้อง แต่ว่าหนูเอาไปกินเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิหาพวกหมากเพชร หมากเขือ แล้วก็หมากหุ่ง ไผภาค ป้าอ้น แล้วก็แม่เฒ่า แล้วก็พ่อน้องท็อปเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นจะเป็นมื้อบ่าวแพนเดินทางไปแขวงสะหวันนะเขต ไปร้องเพลงเป็นงานที่สองพี่น้อง มาไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ในช่องบ่าวแพนพาเพลิน ว่าสิสนุกเฮฮาส่ำใดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็พากันมาฮ้อนก่อนพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง อยู่แคมป์ของพี่น้อง บรรยากาศก็ฮ้อนแน่ ฮ้อนแน่หนาวแน่เนาะ สวัสดีกล้องแน่
สบายดี มาปิดถั่วดินซอยแน่ หลายโพดนี่ เหง้าละโลพุ้นนี่ โพดเซ้าแน่แน่
ปิดถั่วดินพี่น้อง
เบิ่งแน่แน่ โพดว่าหลาย เหลือหนูกินเด้อ หนูเอาไปกินเบิดแล้ว
หนูเอาไปกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดเป็นกล่องก็ได้เท่านี้แหละ เบิ่งกล่องต้นหมากถั่วดินก็มากเลย
พี่น้องนี่
ผู้นั้นละเป็นผู้ขุด ผู้นี้ละเป็นผู้ปิด
หมากถั่วดินพี่น้อง
เบิ่งนะมันค่อยกินง่าย
ส่วนหลายมีแต่หนูเอาไปกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมากถั่วดิน มันสิเป็นตาได้ขายบ่เฮืองนี่ สิเป็นตาได้ขายบ่พี่น้องอันนี้
มีแต่ให้งัวเคี่ยว ให้งัวกินแล้วก็แล้วเลย
มีแต่เอาใบมากินบ่งัวนี่
กินเท่าแล้วให้กิน ห่าวก็ยังกิน
มีแต่เอาใบหมากถั่วดินไปให้งัวกินพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันก็จะเอาไปต้มไปเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าขายก็บ่ได้ขายเลยพี่น้อง มันหนูกินหมดแล้ว แล้วก็บ่าวแพนก็สิแบ่งไปให้ป้านำแน่พี่น้อง แล้วก็พ่อน้องท็อป พ่อน้องท็อป
มันได้ ตอนนี้มันมีค่ะ
บ่าวไลพี่น้อง คันได้เอาหลายก็พอสิเอาไปพากเด้อพี่น้องเด้อ คันน้อยๆก็บ่ได้เอาไปพี่น้อง เพราะว่ามันมีน้อยเดียว
เป็นมากครับ พูดไปเบิ่งผู้คุดพูน
พี่น้องมารุ่นน้ำ
แทนแล้วนะ
คนคุดพี่น้องนี่
ผู้ปิดอันนี้ผู้คุดอยู่ผู้
ไปรุ่นกันพี่น้องเพ อันนี้แหวนสบายดีกล้องนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้เฮ็ดอย่างนี่
ขวดถั่วดิน
โอ
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่หนูกินนี่
้
หนูมันกินเบิดแล้วนี่พี่น้อง
พี่น้อง หนูกินนี่พี่น้องนี่
มันขวดกินตามเง่าว่าในเง่านี่
หนูกินจนหมด
เง่านะคะให้ดู
เอา ลองถอนให้ พี่น้องเมืองในว่ามันยังเหลือหลายน้อยใช่ไหมพี่น้อง โอ้พี่น้องเซ็ต
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันกินจนเบิดแล้ว
หนูกินไปแล้ว
บ่มีจักมากเลย
ถึงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
บ่มี
พี่น้องเบิดแล้ว
มันขวัดกินเบิดแล้วพู
หนูยังวะ หนูพุกบ่
มันก็พู มันในแต่ละขุมมันกินเบิดแล้ว ฉันมาขุดไปให้งัวกินชื่อนะคะ
โอ้ เบิดพี่น้องเบิดแล้วนี่
บ่มีแล้ว
บางหัวก็บ่มีเลย คำว่าปลูกมัก เพชรไว้คนรักพี่น้องปลูกมัก
ตัวดิน
ทั่วดินไว้ก็หนูกิน นี่พี่น้องเขา เป็นตายจาก ม้อยใจแท้พี่น้องนี่ ปลูกไว้แล้วบ่ได้กำไรเลยพี่น้อง
นี่แทน
ลุบทุนพี่น้องปีนี้
แทน
ฮะ
ก็ตัวหนูบ่กินน่ะนะ
ถ้าเป็นโตหนูที่บ่กินนี่
มันสิดก
ดกอยู่พี่น้องคัน
หนูกินเบิดนะ
โตหนูกินไปแล้วแล้วเลยพี่น้องยังเหลือแต่ ดำในสองในนี่พี่น้อง
บ่มีคุมแต่สิบ่กิน
ปลูกผักก็บ่เป็นราคาพี่น้อง ยามนี้มีคนปลูกหลาย
นี่คันหนูบ่กิน
นี่พี่น้องขนูบ่กินนี่พี่น้องจะลายมันจะเป็นเป้านี่พี่น้อง
หลายแน่หน่อยหนึง
ขนูกินไปแล้วแล้ว
เบิดอันนี้ก็ บ่เหลือ ไม่ได้บอกว่า มันกินบ่ละ
มันนี่พี่น้องเซ็ตไว้แล้วพี่น้องนี่ ผมมีจักอันเลย หนูย่ำหมด
เหลือแต่กะ เป็นงามอยู่
โตหนูมากินนี่มีหลายคันหนูกินแล้วแล้ว
เบิดแล้ว
สาวนุกกับน้อง ปูเป้ไป ลงมาเลยพี่น้องเด้อคัน ลงมากับประเทศเวียคือเก่าพี่น้องน้อง ปูเป้เพิ่นวน
มันเป็น
เสื้อใหม่โตเสดว่าอยู่ในเมือง บ่ ซื้อแล้วเสื้อไป เวลาขึ้นร้องเพลงอะนะ มันจะงาม นุ่งเรียบร้อยดี
โอ้ย เสื้อเชิ้ตเสื้อแผ่นก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ได้ แต่จ้ะ เสื้อเชิ้ตเสื้อมีคอ โอ้ย หนูกินจนเบิด
นี่พี่น้อง อันนี้คือป่าหมากถั่วดินมาเลยพี่น้อง นี่ฮอดลุ่มมาเลย
ขุดมันเผา
ตอนนี้สเวกำลังขุดอยู่พี่น้อง มาเบิ่งคนปิดเด้อพี่น้องบัดนี้ ปิดได้เสร็จละ พี่น้อง พี่น้อง อันนี้มันลำพี่น้องนี่ พุ่มที่ว่าหมากถั่วดินเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ผลที่ได้พี่น้อง ยังบ่ได้คุซ้ำ
มันบ่ทันหนู
มาใส่กะทิเอาบ่วะ ผู้ลุงใส่อยู่บ่
อย่าใส่ค่ะ มันยังฉลาด หนูมันยังฉลาด
หนูน้อยนะบ่วะ คิดเบิ่งแหละพี่น้อง ยามมีคนขี้ลักพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดเขายังลักเอา แต่ว่าหมากเผ็ดช่วงนี้ก็โลหนึ่ง 30,000 พี่น้อง โลละ 100 เด้อพี่น้อง แต่ว่าสวนของบ่าวแพนพัดมีหมากเผ็ดดกพี่น้อง เป็นเป้า เป็นเป้า เป็นเป้าอยู่ มาแล้ว สวนอื่นน่ะยังบ่ได้เป็นพี่น้อง เป็นในสวนของบ่าวแพนพี่น้อง แล้วบัดนี้ละพ่อของบ่าวแพนละหมายไว้พี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันสิมีคนลักบ่พี่น้อง มาเอาไม้สักไว้ บัดพอแต่มาเบิ่งยามเช้าหมดเลย สวัสดีพี่น้อง นี่บ่าวแพนสิมาเก็บมะเขือเด้อพี่น้องนี่เด้อ เพราะว่าหมากเผ็ดยังอ่อนอยู่ บ่ได้เก็บพี่น้อง บ่าวแพนสิเก็บมะเขือพี่น้อง มะเขือกับมะฮุ่งลงไปฝากเพิ่น เพราะว่าหมากเผ็ดมันยังอ่อนอยู่ ก็เลยบ่เอา หามะเขือพี่น้อง ไปฝากป้า แล้วก็ป้า แล้วก็พ่อน้องท็อป พ่อเฒ่าแม่เฒ่า คันว่ามันจะมีหลายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามะเขือสิได้หลายบ่มื้อนี้ แล้วก็บ่าวแพนก็สิเอาต้นหมากลำไยเด้อพี่น้อง ต้นหมากลำไยหวานลงไปให้ป้าอ้นปลูกอยู่ในหน้าเฮือนเพิ่นพี่น้อง พอสิได้เป็นฮ่ม เพราะว่าต้นหมากลำไยมันกินยาวนานเลยพี่น้อง ก็เลยบ่าวแพนก็เลยสิขุดไปให้เพิ่นปลูกเอา อยู่เซโน นี่กำลังหาเก็บมะเขืออยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย มะเขือยามนี้หน่วยใหญ่จังเลย สาวนุ๊กกับน้องปูเป้บ่ได้ลงไปเด้อพี่น้อง ลงไปแต่บ่าวแพน เอามะเขือ หน้าตา พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแพนขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนพาเพลินนี่เด้อจ้า แล้วก็บ่าวแพนสาวนุ๊ก ท็อปถิ่นสวรรค์ แล้วก็บ่าวไซเสียงสวรรค์นี่เด้อจ้า แล้วก็พ่อแอแม่จีด แม่จีดพ่อแอนี่เด้อจ้า ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย พ้อกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย